Ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ, ngaˬ awˬ ce พระรพิพัฒน์ รัตนวโร รักษาป่า meh taˍ ve Laˇ huˍ yaˇ uˉ meh taˉ hk'aw, uˉ จังหวัดเชียงราย awˬ chehˇ ve mehˍ le. ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนา ไม่มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ ก็คงไม่มีโอกาสได้มารับปริญญาตรีในวันนี้ครับ พระเณรเราหรือจะเป็นฆราวาสก็ตามแต่ หรือเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมือง ก็อยากฝากว่ายังมีคนที่ลำบากมากๆ เลยนะครับ ก็อยากให้มีน้ำใจแบ่งปันกัน ให้คิดเสมอว่า เราจะกอบโกยไปทำไม ในที่สุดแล้วเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้แม้แต่อย่างเดียว
ที่หลวงพี่ที่มาเรียนกันเนี่ย เราคิดว่าเรามีแนวคิดอะไรถึงมาเรียน แล้วคิดว่าเรียนเนี่ยใน 4 ปีหรือ 5 ปี เราได้อะไร แล้วจะไปพัฒนาสงฆ์ยังไง หรือถ้าต้องสิกขาลาเพศ เราจะวางแผนยังไง พัฒนายังไง ได้อะไรมั่ง ลองเผื่อเป็นข้อคิดให้
ต้องเรียนก่อนว่า ตอนแรกๆ ที่เข้ามาบวชใหม่ๆ นะครับ
เดี๋ยวผมเผื่อเสียงไม่ค่อยดี เพราะเสียงหลวงพี่ช่วยถือนี่หน่อยนะครับ ถือแล้วก็สามารถพูดได้เลย
ตอนแรก
พูดไปด้วย ถือไปด้วย
ตอนแรกๆ ที่ผมหรืออาตมาภาพมาเรียนนี่คือ ตอนบวชใหม่ๆ อะครับ ยังไม่รู้พระธรรมวินัย แต่บวชมาเพื่อที่จะเรียน คือในฐานะที่ทางบ้านเราไม่สามารถส่งเราเรียนได้ คือเป็นชาวดอย พูดง่ายๆ ก็เป็นชาวดอยเผ่ามูเซอนะครับ แต่ว่าเป็นคนไทยบนพื้นที่สูงนะครับ เราอยากเรียนหนังสือ แต่ทางบ้านไม่สามารถส่งเราเรียนได้ ก็เลยแบบบวชเรียน คือเรายังไม่รู้พระธรรมวินัยอะไรเลย แต่พอมาบวชเรียนปุ๊บ เราก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัย อาจจะไม่บรรลุถึงเป็นพระอริยบุคคล แต่ก็พอลึกซึ้งบ้าง สามารถนำไปประยุกต์ได้ หลักๆ ที่ได้นั่นก็คือความกตัญญูกตเวที กับการเสียสละ การเสียสละก็คือตั้งแต่บวชมานะครับ พวกผมก็ได้จัดตั้งชมรมหนึ่งขึ้นมา คือชมรมนิสิตจิตอาสา มจร วิทยาเขตเชียงใหม่นะครับ ก็หลักๆ ก็ได้ไปช่วยพี่น้องบนดอยอีกทีหนึ่ง คือเราได้รับโอกาสที่มาเรียนตรงนี้ก็เพราะว่าการให้ของผู้อื่นนะครับ พวกผมก็เลยตั้งโครงการมาเพื่อแบ่งปันสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เท่าที่พวกเราจะหาได้ให้กับพี่น้องบนดอย ส่วนใหญ่ก็จะไปที่ลำบากมากๆ ครับ ที่แบบไม่มีไฟฟ้า ถนนไม่ดี ห่างไกลจากตัวเมืองอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ไปบริจาคของ ไปช่วยเหลือ แล้วก็ อีกทั้งได้นำพระพุทธรูปเนี่ย ไปมอบให้กับชาวบ้านเพื่อที่จะเป็น
นี่หลวงพี่ผมขนลุกเลยเนี่ย
เพื่อให้ชาวบ้านแบบ ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะสักครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาได้มีพระพุทธรูปประจำบ้านอย่างเงี้ยครับ ก็โครงการนี้ก็ยังดำเนิน
อืม
การอยู่นะครับประมาณ มกรา ปี64เราก็จะไปที่จังหวัดตาก นะครับก็
อืม
นี่คือสิ่งที่ได้รับจากการได้ศึกษา แล้วก็ได้เรียนรู้ใน การบวชเรียนทั้ง โรงเรียนปริยัติและก็มหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับที่คอยสอนให้อาตมาภาพนั้น ก็ต้องยอมรับก่อนว่าไม่ใช่คนดีที่สุดแต่ก็รู้สึกว่า เราได้รู้ธรรมะคือสิ่งที่เกิดขึ้นหนักๆก็คือความกตัญญูกตเวที ซึ่งเรามีต่อบิดามารดาต่อชุมชนและก็ การอยากจะเสียสละคือเรามาถึงจุดนี้ได้เพราะ การช่วยเหลือของผู้อื่น ต่อของครูบาอาจารย์ ของเพื่อนเราก็เลยวันนี้เมื่อมีโอกาสจึงคว้าโอกาสนี้ครับพยายามเขียนโครงการเพื่อจะของบ ไปช่วยเหลือพี่น้องบนดอยที่เขา มีความลำบากจริงๆนะครับก็ อยากให้ พระภิกษุหรือว่าผู้มีศรัทธาที่แบบ มีกำลังอะครับกำลังทรัพย์กำลังกาย อยากเข้าไป ดูหรือว่าชม เยี่ยม ให้กำลังใจกับพี่น้องบนดอยหน่อยครับแล้วท่านจะบอกว่าอยู่ได้ไง <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับท่านก็จะรู้สึกว่าอยู่ได้ไง บางคนคือ ไกลจริงๆอะครับ ไกลจากพื้น แบบไกลจากโรงพยาบาลไกลจากตัวเมืองจริงๆคือต้องเดินทางเข้าไป ยิ่ง ยกตัวอย่างบ้าน เพื่อนของผมนะครับตอนนั้นบวชเรียนด้วยกัน นะครับ โอ้ไฟฟ้าไม่มีพอตอนเย็นมาเนี่ย ไปดูวิถีชีวิตเขาคือตอนเย็นมาก็ต้องก่อกองไฟที่บ้านแล้วก็เด็กน้อยบางคนมีเด็กน้อยอยู่ คือไม่มีร้านค้าไม่มีร้านที่จะขายขนม ไม่มีร้านที่จะซื้ออาหารเลยในหมู่บ้านพอไม่มีไฟฟ้าปุ๊บจะกิน ข้าวหรือว่าทานข้าวปุ๊บ เขาแบบก่อกองไฟแล้วก็ พอมีแสงสว่างแล้วก็ป้อนข้าวให้โลกอย่างเงี้ยครับซึ่งเราไปเห็นแล้ว โอ้ เราจะช่วยเขาได้ยังไงบ้าง ครับ ก็เกิด ความคิดในใจว่าถ้าเรามีโซลาร์เซลล์เล็กๆหรือว่าหลอดไฟที่เป็นแผ่นโซลาร์เซลล์ ไปตั้งให้คนละหลังเพื่อให้เขามีแสงสว่าง ในการดำรงชีวิตเนี่ยเขาก็น่าจะสะดวกมากขึ้นนะครับในส่วนนี้ที่ผม ได้ไปประสบมาแต่ว่าพี่น้องปากาเกยอหรือว่าพี่น้องชนเผ่าที่ไปมาเขามีน้ำใจมากเลยครับ คือเขามี อะไรนิดๆหน่อยๆมีผักมีอะไรเขาก็จะรวมกันบางคนมีผักก็เอาผักมาบางคนมีแค่ข้าวก็หุงข้าวมาแล้วก็ มาถวายพระ มาแบ่งให้กับนิสิตที่ไปเยี่ยมบ้านเขา นะครับอันนี้คือสิ่งที่แบบประทับใจ
อืม
แม้เขามี คือ แบ่งได้เท่าไหร่เขาก็จะแบ่งเท่านั้นเท่าที่เขามีครับซึ่งฝากไว้ว่า อีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะฝากก็เกี่ยวกับพี่น้องชนเผ่านะครับเขาไม่ใช่บุคคลที่ทำลายป่า
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย บางคนเป็นผู้ที่รักษาป่าด้วยซ้ำไปอย่างอาตมาภาพนี่นามสกุลรักษาป่านะครับ
เดี๋ยว
ตั้งแต่เกิดมาก็
จะ ชื่อเต็มเต็มอะไรยังไงลอง นะชื่อเต็มชื่อพระอะไรเนี่ยบอกมา
ครับก็
นามสกุลเดิมอะไร
ชื่อ พระรพิพัฒน์ ฉายาว่ารัตนวโรนามสกุลรักษาป่านะครับ
เออ
เป็นคนชนเผ่านะครับเป็นคนไทยบนพื้นที่สูงเผ่ามูเซอร์หรือว่าลาหูนะครับเป็นคนพื้นที่เชียงรายเมื่อก่อนตอนเด็กๆผม
อ๋อ เดี๋ยวถามว่า
ครับ
ตอนนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดอะไร
ตอนนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดแสนเมืองมาหลวงที่เชียงใหม่ครับ
ที่เชียงใหม่
พอดีมาเรียนตรงนั้นที่เชียงใหม่
ก่อนหน้านั้นอยู่ที่เชียงราย
ใช่ใช่ครับ
วัดอะไรตรงนั้น
ตอนนั้นอยู่วัดสันสามัคคีครับ
อ๋อ
ที่ตำบลแม่เปาอำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายเรียนอยู่ที่วัดสันหนองบัววิทยา ครับตรงนั้น
อ๋อ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่มีการบวชหรือไม่มี วิทยาลัยสงฆ์ หรือมหาวิทยาลัยสงฆ์อะ
ครับ
โอกาสที่จะมาเรียนจบปริญญาตรีก็อาจจะไม่มีใช่ไหม
คงไม่มีนะครับในขณะนั้นเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับผมเริ่มบวชปี54ก็10 ปี11 ปี
อ๋อ
ก็ ถ้าดูจากฐานะทางครอบครัวของตนเอง ด้วยแล้วก็ระดับการศึกษาของเราที่เรียนมาก็น่าจะคิดว่า ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนาไม่มีมหาวิทยาลัยสงฆ์ก็คงไม่มีโอกาสได้มารับปริญญาตรีในวันนี้ครับ
โอ้ยสาธุอนุโมทนาด้วยอนุโมทนาด้วยนะครับอะไรหลวงพี่มีข้อคิดอะไรก็ว่ากันต่อ
ใช่ครับ ครับ ก็ สิ่งที่สำคัญในชีวิตคนเรานะครับ ขอฝากไว้ว่าทุกๆท่านเลยว่า ชีวิตเราเนี่ยหมดไปทุกวันทุกวัน คือเดินทางไปหาความตายทุกวันทุกวัน วันนี้ก็ตายไปแล้วหลายชั่วโมงเมื่อวานก็ตายไปแล้ว24ชั่วโมง ให้แบ่งปันกันครับ อย่าได้ กอบกวยอย่าได้โลภมากให้มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับผู้อื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเณรเราหรือจะเป็นฆราวาสก็ตามแต่หรือเป็นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็อยากฝากว่ายังมีคนที่ลำบากมากๆเลยนะครับก็อยากให้มีน้ำใจแบ่งปันกันให้คิดเสมอว่า เราจะกอบโกยไปทำไมในที่สุดแล้วเราไม่สามารถเอาอะไรไปได้แม้แต่อย่างเดียว เมื่อจะต้องตายแล้ว เราควรจะสร้างบุญบารมีควรจะมีน้ำใจต่อกันซึ่งกันและกันแบ่งปันให้กันช่วยเหลือกันอีกทั้งมีความกตัญญูกตเวทีต่ออันดับแรกก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ประเทศชาติ อันนี้ก็ขอฝากไว้อยากให้มีน้ำใจต่อกันครับ
หลวงพี่ขอส่งเป็นภาษา ท้องถิ่นของหลวงพี่เผื่อพี่น้องมีโอกาสได้ฟัง
งาละหุยาเมเล่เอาวิอนละหุยางาอเจพระรพิพัฒน์รัตนวโรรัสาป่าเมตาเวละหุยาอู้เมตาเขา อู้จะวัดเจียงไฮ้แช่เวเมเล่ยันโกเอาวิอนยาฝากกาเวเล่ อามาโซยาไหลกุลาตาเวตินแม่ก็ตินไหลเซตัวเวโยวิอนเล่เคโกดะเวตีดอเลเตโรเมเล่ดะเวเตโกเซซาโจซาโจเวยาจายาดอโจเวดะเวมาดะเวมาดะเวเตโกแลตุขาเวเล่เอาเวอนเล่ ยาตุขาเวอตุพ่อตุเว มาดะเวเตเจ้าสุเพลาเว ดะเวเตเจ้าก็สุมาแพเล่เคโกดะนาตีดอเล เตเล่เอาเวอนเล่แค่ แปจาดะปื้อเล่น้ำใจก็แต่เวเล่น้ำใจจอแลแค่แหละแปจาดะปื้อแค่แหละหะดะเล่โซยามะคือลาเว เตลอยขอมากาเล่อาสากาเตลอยขอมากานาตอยมาโมโกเซลเคโกแค่แหละหะดะแลแค่แหละน้ำใจเจาะเล่บุคาสคาแค่แหละเตเล่แค่เตโกความกตัญญูกตเวทีก็เวเอาเป่าแม่บุญคุณครูบาอาจารย์บุญคุณแค่แหละสือแลเอาเป่าแม่ตาลือตาบาเล่เอาเป่าแม่มาฮูลาเว เอาเป่าแม่และมอเหล่าโกอามะกเอาเป่าแม่ก็ฮูต่อปีเลซือโก ธรรมะเล็กๆน้อยๆอภิแม่เว เอาเวียนละหุยาฝาลากาเวเล่แค่แหละหะดาแค่แหละแปจาดะเล่ตาเบดะตาไข่ดะเล่สวตาเดตายะเล่แค่เตแล อามาเอาตัวมาแค่ฝึกแลดะเวติติลงดะเวติโกเซซาโจซาโจเว มาดะเวติโกยาตุขาเวโยแม่เอาเวียนเล่เคโยบุยา
สา
สาธุ
ธุสาธุ นะโอ
ครับ
้ โห ขอบพระคุณหลวงพี่มากๆเลยนะขอบพระคุณมากๆเลย นะเดี๋ยวจดบันทึก ชื่อฉายาท่านขอเบอร์โทรศัพท์หลังไมค์ท่านหน่อยนะ ได้ติดต่อประสานมีโอกาสคงได้มีโอกาสไปเยี่ยมผมไปอยู่ งุยตาอูอยู่ ท่าขี้เหล็กมา 7 เดือนกับ8
อ๋อ
วัน
ให้คิดเลย
ไปทำกรรมฐานอยู่งุยตาอูมา
อ๋อ
นะมา 2-3 ปีแล้วล่ะนั่นน่ะ
เอาบันทึกเสียงบันทึกเสียงเลยไหม
ก็ยิน
บันทึกเสียงเลยไหม
ขอ
จะได้
เบอร์โทรศัพท์
ปากกาไม่ได้เอามา
เอาขอเบอร์โทรศัพท์สายนี้เลยก็ได้
บันทึกเลย
นะ
ชื่อบันทึกนั่นเลย
ชื่อฉายาแล้ววัดอะไรเบอร์โทรศัพท์
ครับ
บันทึก
ผมชื่อพระรพิพัฒน์รัตนวโรรักษาป่านะครับปัจจุบัน จำอยู่ที่วัดแสนเมืองมาหลวงหัวขวงที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับเบอร์โทรก็ 0812884773 นะครับ Facebook ของ พวกผมนะครับที่เป็นเราจิตอาสาชื่อว่าการให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับ ครับผมย้ำอีกทีนะครับการให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับอันนี้คือ Facebook จิตอาสาซึ่งเปลี่ยนจาก ชมรมนิสิตจิตอาสามจรวิทยาเขตเชียงใหม่มาเป็นการให้ไม่มีที่สิ้นสุดครับครับขอบคุณครับ
เนอะ <laughs> ขอบคุณมากๆสมควรแล้วที่เรียนทางครู ถ่ายทอดได้ดีมากเลยแล้วโอ้โหผมขนลุกหลายเที่ยวเลยแล้วก็ดีใจแทน สาธุชนหรือลูกศิษย์ลูกหาที่ว่าที่มีโอกาสได้ช่วยเหลือดีใจที่หลวงพี่ ในฐานะเปรียบเสมือนตัวแทนรวมทั้งเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาด้วยนะได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือในสังคมของบ้านเราแล้วก็ได้มีโอกาสได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยนะต้องขอบคุณหลวงพี่อีกครั้งนะครับขอบคุณครับ